สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับโฟอีกแล้วนะคะ Q&A Thursday นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะคะสำหรับพฤหัสนี้นะคะ เรามี 2คำถามพอดีว่าQ&A โฟแบ่งให้เป็น 2 คลิปด้วยกันนะคะ ยังมีอีกคำถามหนึ่งนะคะ จากน้องเจสซี่นะคะ น้องเจสซี่ถามว่าพี่โฟคะคือหนูอยากรู้ว่าเวลาที่เราทักทายกับฝรั่งเนี่ย เราจะทักทายยังไงนะคะ นอกจากคำว่า how are you ซึ่งมันเป็นอะไรที่แบบคือเชยแล้วก็น่าเบื่อนะคะ วันนี้โฟก็เลยนะคะ list ประโยคดีๆมาให้นะคะสี่ประโยคด้วยกันนะคะว่าเราจะสามารถทักทายหนุ่มฝรั่งคำไหนได้บ้างนะคะ นอกจากคำว่า how you แทนคำว่า how are you ที่แบบว่าคือเชยระเบิดไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะเดี๋ยวโฟอ่านให้ฟังนะคะ ก็จะมีอันนี้มันเป็นคำทักทายแบบ casual นะคะ คือเหมือนประมาณว่าคือเป็นกันเองแบบไม่เป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างแรกเลยนะคะ ประโยคแรกนะคะ เราก็อาจจะถามเขาว่า How is it going? How is it going? ก็คือสำหรับ it เนี่ยคำตอบว่า it นะคะ ในที่นี้มันหมายถึงชีวิตเรานะเหมือนประมาณว่าเวลาที่เราถามว่า how is it going หมายถึงว่าเอ้ยชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่ะประโยคที่2นะคะ เราคิดว่าหลาย ๆ คนคงจะเคยได้ยินนะคะ เวลาที่แบบเราดูหนังฝรั่งอะไรเงี้ยก็จะว่า What's up? What's up? What's up นะคะแต่มันมาจากคำว่า what is up? What is up แต่ว่าเราพูดสั้นๆ พูดเร็วๆว่า What's up? What's up นะ What's up man อะไรประมาณนี้เหมือนประมาณว่าที่เวลาหนังฝรั่งคุยกันใช่ไหมก็อันนี้เป็นแต่อันนี้ต้องระวังนะคะ คือเราใช้ทักทายสำหรับแบบคือเพื่อนรุ่นเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าแบบเป็นหนุ่มฝรั่งที่เราอาจจะแชทมานานแล้วว่าสนิทคุ้นเคยกันแล้วก็อาจจะว่าเอ้ what's up อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นคำทักทายที่แบบว่าเก๋ๆนะคะสำหรับวัยรุ่นนะคะ แต่ว่าสำหรับแบบถ้าเป็นฝรั่งคนที่เป็นผู้ใหญ่หน่อยอายุมากหน่อยอะไรเงี้ยเราก็ไม่ควรจะถามคำนี้นะคะ ก็ใช้คำว่า how is it going นะคะ หรือว่าคำต่อไปนะคะ How was your day? How was your day นะคะ ก็คือคำนี้ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสมมุติว่าแต่ว่าคือเราคุยหมายถึงว่า how was your day หมายถึงว่าคือเราตื่นมาตอนเช้าเราดูว่าคือเป็นกลางวันของเราอะแต่เหมือนประมาณว่ามันพูดใน past ที่ผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยประมาณว่าตั้งแต่เช้าจนถึงช่วงเย็นอะไรเงี้ย how was your day นะคะว่าเวลาเป็นไงบ้างวันนี้นะคะ ก็คือใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะสำหรับคำนี้ต่อไปนะคะคำนี้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเหมือนกันนะคะ How is your day going so far? How is your day going so far นะคะ ก็คืออันนี้มันหมายความว่านะคะเป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้างวันนี้นะคะ เป็นยังไงบ้างวันนี้ so far มันแปลว่าแบบตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้เป็นไงบ้างชีวิตคุณเป็นไงบ้างวันนี้นะคะ สบายดีไหมนะคะ แบบการทำงานอะไรทุกอย่างราบรื่นดีหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้เป็น คลิปที่ 2 อาจจะสั้นๆนะคะ เพราะว่าอันนี้เป็นคำถามนะคะที่โฟเอามาทำต่อนะคะ เป็นเท่ากับว่า Q&A สำหรับสัปดาห์นี้มี 2 คลิปนี้ 2 ตอนนะคะ ยังไงก็อย่าลืมดูตอนที่ 1 ตอนที่ 2 ด้วยนะคะ เป็นคำถามที่น่าสนใจทั้ง 2 คลิปเลยนะคะ โอเคนะคะน้องเจสซี่หวังว่าน้องเจสซี่ก็คงจะได้นะคะคำพูดดีๆเก๋ๆไปคุยกับหนุ่มๆนะคะ ไป chit chat ให้ได้ใจหนุ่มฝรั่งนะคะ โอเคนะคะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรนะคะ ก็ส่งคำถามเข้ามาได้นะคะ ถ้า แต่โฟต้องบอกไว้ก่อนว่าก็คือถ้าส่งเข้ามาทาง YouTube เนี่ยบางที โฟอาจจะตกหล่นตอบคำถามตกหล่นไปนะคะ อย่าเพิ่งน้อยใจนะโฟจะพยายามตามเก็บ เพราะว่าหนึ่งคือโฟไม่สามารถจะพิมพ์ภาษาอังกฤษได้ในคอม ถ้าในคอมโฟจะมองเห็นคอมเมนต์ได้หมดโฟจะมาไล่ตาม แต่เวลาตอบอะโฟต้องมาตอบใน iPhone เพราะว่าโฟสามารถพิมพ์ภาษาไทยได้เฉพาะในโทรศัพท์ iPhone นะคะ อาจจะตอบตกหล่นไปนะคะ ถ้าตกหล่นตรงไหนโฟจะตามเก็บให้ทีหลังนะคะ ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะ โอเคนะคะสำหรับวันนี้นะคะโฟขอลาไปก่อนแล้วก็มาพบกันใหม่ในวันพฤหัสหน้ากับ Q&A Thursday ค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย